สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่งไปฟอกไตมาค่ะ อยู่ทางไหนล่ะเนี่ยนี่เพิ่งไปฟอกไตมาเดี๋ยวรีวิวรถให้เบิ่งเด้อค่ะแล้วแล้วค่ะ
สร้างไปเฮ็ดต้มปลาครับมื้อนี้ครับ
ค่ะ อันทางนั้นสิเฮ็ดต้มปลาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยข้าวครับมื้อกระได
นี่ค่ะ
เฮ็ดต้มปลาอยู่
กำลัง สิเฮ็ดต้มปลานิล
ครับ ต้มปลานิ้นต้มปลาใส่หม้อหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
เมนูพิเศษครับมื้อนี้
<laughs> เมนูพิเศษ
ต้มปลาใส่หม้อหนึ่งครับ
ไปใส่เบ็ดมาได้ค่ะ
ว่าเฮ็ดบ่เป็นหรอกครับ สองตัวเราก็จะเป็นสมองอะละพาปลากระได
<laughs> เดี๋ยวไปรีวิว ไอ้
ท่านเลี้ยวครับท่านเลี้ยวไปขัดสีอยู่เรื่อยๆกินครับ
รถ ค่ะ เหลือ เหลือขัดสีนี่ค่ะ พระเอกของเรา นี่ค่ะ อันรีวิวก็บ่ค่อยเป็นเด้อค่ะ <laughs> เป็นแนวใดค่ะ มันมันเต็มหน้าจอเกินไปเนาะ อืม นี่ค่ะ เหลือขัดสีเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กว่าสิแล้วเฮ็ด เฮ็ดรถคนอื่นนำ อันที่มันเป็นขาวๆนั่นเป็นกับหยังเนี่ย รถคือบ่เป็น มันเป็นกับแสงบ่ หือ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ มื้อนี้มื้อหวยออกซะเด้อบ่แม่นออกห้าศูนย์หนึ่งบ่น้อ นี่ค่ะ รถล็อกอยู่บ่เนี่ย ต้อง ต้องคัดอีกเด้ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ข้างใน โอ้ย ข้างในก็รกแท้ ยังบ่ทันแล้วเด้อค่ะ แต่ แต่ แต่รีวิวให้เบิ่งซื่อๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รถซื้อมา สองหมื่นห้าหรือสามหมื่นนี่แหละ รถแท็กซี่เก่าค่ะพี่น้อง ค่ะ ยกเครื่องใหม่ นี่ค่ะ โอ้ย เบิ่งมีกระป๋องสงกระป๋องสีเพิ่นสิมาขัด ดูค่ะ ข้างบนกะสีดำเด้อค่ะ ข้างบน เป็นหยังมันเป็นกับ กับ กับ โทรศัพท์บ่เนาะ บ่แม่นมันด่างเด้อค่ะพี่น้อง ถ่าย ถ่ายมันก็เลยเป็นแนวนั้น นี่ค่ะ
พวกเนี้ยทอด ทอดทอแต่ง
ท่อแต่งเด้อค่ะเนี่ย เสียงบึ้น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 เลยแหละ นี่ค่ะ ข้าง อีกข้างหนึ่งค่ะ
ซื้อซื้อน็อตไปกับน็อตเป็นพัน
สีมันก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ คัน คันมันบ่โดนแสงแดด
ไก่เนี่ย ไก่ไก่น้ำเนี่ยไก่ทอดน็อตทอดพันเลย
เป็น เป็นแนวใดค่ะพี่น้อง ฝีมือโอเคอยู่ มันเป็นหยังมันจั่งเป็นขาวขาวแนวนี้ เบิ่งดู นั่น มัน มัน มันแล้วแล้วเดะ มัน นี่ค่ะ ที่มันเป็น นี่ค่ะ เห็นฮอดท้องฟ้า รีวิวรถก็เฮ็ดบ่เป็นค่ะ เรียบร้อยค่ะ เหลือ เหลือขัดเงา เหลือขัดเงาเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้รถที่ใช้คุมื้อ รถที่ใช้คุมื้อค่ะ เก่าแล้วล่ะค่ะ หกเจ็ดปีแล้วค่ะเนี่ย หวย หวย พี่น้อง โอ้ยเมื่อย มาแต่ฟอกไตเมื่อย เมื่อยหลาย เมื่อย เอาไว้ตอนนี้กันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อย เดี๋ยวไปนอนพักสักพักหนึ่ง โอ้ย เมื่อย ฟอกไตมาใหม่ๆแล้วเมื่อย เท่านี้กันเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ป้าอิ๋วอินดี้ในเด้อค่ะ ทั้งประเทศไทยประเทศนอก ทั้งประเทศลาวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ อย่าลืมกันเด้อช่องน้อยๆของป้าอิ๋วนี่แหละเฮ็ดตั้งนานแหละแต่บ่มีเวลาบ่แม่นบ่มีเวลาเมื่อย เดี๋ยวหมอก็นัด มันก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดค่ะ อันนี้แต่ก่อนมันเป็นบ้านเช่าค่ะ อันนี้เป็นสนามบอล เป็นสนามบอลเด้อค่ะเนี่ย ค่ะ เอาไว้ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ